โอเค วันนี้นะคะ อุ้ยอย่าพูดเยอะ วันนี้สรุปบทเรียนของม.1 นะคะ สไลด์ส่งไปให้แล้วในกลุ่มนะคะ ใครไม่ได้อยู่ในกลุ่ม เดี๋ยวจะอัปโหลดให้อีกทีนึง แล้วก็จริงๆวิดีโออันนี้ก็คือเอาสรุปบทเรียนนั่นแหละมาอธิบายอีกรอบนึง ส่วนอันไหนที่บอกให้ไปหาอ่าน ก็คือไปหาอ่านเพิ่มเติมนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ตั้งใจเรียนตั้งแต่แรก นี่ไม่ใช่การทบทวนนะคะ แต่มันคือการอ่านใหม่ทั้งหมดค่ะ อุ๊ย ไม่อยากขยับคอเยอะเพราะว่าคอมันยังไม่หายเคล็ดไง เข้าใจไหม ทรงผมเหมือนไอ้นั่นเลย ที่เป็นตลกอะที่มัดอันเนี้ย โอ๊ย ก้มเยอะก็ไม่ได้ เงยเยอะก็ไม่ได้ เอายังไงพี่ ขออธิบายรายละเอียดก่อน ข้อสอบม.1 จะมีอยู่ทั้งหมด 30 คะแนนใน final สอบทั้งหมด 100 นาทีก็คือ 2 คาบนั่นเอง มีอะไรบ้างที่ต้องรู้แล้วก็ที่ต้องออกที่จะออกทั้งหมดนะ ก็คือมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 part ด้วยกัน part ที่ 1 เรื่อง vocab vocab มีประมาณ 10 ข้อ 5 คะแนน คำศัพท์มันจะมาจากในหนังสือ vocab สุ่มมาจากในนั้นออกมาทั้งหมดประมาณ 10 ข้อ 5 คะแนน มีคำมาให้ มีความหมายมาให้ แล้วก็ให้เราหาว่าคำนั้นมันคืออะไร ทีนี้ต่อไป grammar grammar 20 ข้อ 10 คะแนน นั่นหมายความว่าต้องทำให้ถูก 2 ข้อถึงจะได้ 1 คะแนนนะคะ 2 ข้อถึงจะได้ 1 คะแนน แล้วก็ reading เนี่ยก็จะมี passage มาให้ ยาวๆ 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 แล้วก็จะถามประมาณ 10 ข้อ 10 ข้อ 5 คะแนน ก็คือต้องตอบถูก 2 ข้อแหละ ถึงจะได้อีก 1 คะแนน 2 ข้อ 1 คะแนนนะจ๊ะ แล้วก็เป็น part A part A ก็คือการเติมคำ ทีนี้ตรงนี้ขออนุญาตวงเล็บว่ามันไม่มีตัวเลือกให้ ต้องเป็นการเติมคำศัพท์เอง เพราะฉะนั้นต้องอ่านโจทย์หนึ่งขออนุญาตให้วงกลมไปอันนี้ 4,000 วง ต้องอ่านนิดนึง จะตอบมั่วได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ถูกอาจจะไม่มีเลย เพราะว่าถ้าหนูไม่อ่านโจทย์แล้วก็ไม่ดู choice ไม่ใช่ มันไม่มี choice ให้ดูอยู่แล้ว ถ้าหนูไม่อ่านโจทย์แล้วก็ไม่ดูเขาเรียกว่าอะไร ประโยคหน้าประโยคหลังประโยคข้างประโยคอะไรเงี้ย ให้ประโยคมันเข้ากันอะถ้าใส่มามั่วก็จะมีโอกาสที่จะถูกน้อยมาก แต่ว่าบอกไปก่อนว่าอันนี้เป็นแบบเติมคำให้เติม มี passage มาแล้วก็เว้นว่างแล้วก็เติมเอง ส่วน part สุดท้ายเป็นเรื่องของวันแม่ ให้เขียนเกี่ยวกับวันแม่นั่นเอง 5 คะแนน ทีนี้มาดู part Vocab ก่อน เขาอาจจะไม่ได้ให้เป็นคำศัพท์มา แต่เขาอาจจะให้เป็น definition ก็คือความหมายภาษาอังกฤษมา เขาบอกว่าให้หา which of the following best best แปลว่าอะไรที่สุด ที่ดีที่สุดของอะไร word donate donate คำศัพท์คำว่านี่คำศัพท์คือตัวนี้คำศัพท์คำว่า donate อันไหนประโยคไหนที่บอกได้ถูกต้องเกี่ยวกับคำว่า donate ให้คำศัพท์มาแล้วมาหาความหมายคำไหนประโยคไหนที่เกี่ยวกับ donate donate คืออะไร ทีนี้แหละ ถ้าไม่รู้คำศัพท์แล้วจะตอบได้หรือเปล่า ไม่ได้ อันดับแรกต้องรู้ก่อน donate คืออะไร donate อาจจะเกี่ยวกับอะไร บริจาค ให้อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นมันน่าจะเกี่ยวกับการให้ใช่ไหมคำนี้ to lend lend แปลว่าให้ยืม donate อาจจะ donate ไม่น่าจะเกี่ยวกับการให้ยืมไหม เพราะว่าเกี่ยวกับการให้ที่หมายถึงให้เลยให้เปล่า exchange แปลว่าอะไร แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน donate แปลว่าให้ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว to sell ขาย ขายไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะมีข้อแรกใช่ไหม to give money, goods or time to a person ให้อะไรเงิน give แปลว่าให้ ให้เงิน ให้ของ สิ่งของ สินค้า สินค้า หรือเวลากับคน เนี่ย ให้ donate ให้เขา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่ donate คือสิ่งนี้นะคะคำเขาเรียกว่าอะไรอะคำอธิบายของคำว่า donate ที่ครอบคลุมที่สุดก็คือข้อกอไก่ ที่หมายถึง donate ได้มากที่สุดก็จะประมาณนี้ที่เป็นคำศัพท์ ใครยังไม่อ่านอ่านนะจ๊ะนี่ One Night Miracle นี่ขออนุญาตข้ามนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้จริงๆให้สไลด์ไปในกลุ่มแล้ว แล้วก็อ่านเองดูเอง มีอะไรบ้างดูคร่าวๆ สมมุติว่าให้คำว่า trigger มา ให้คำว่า trigger มาเหมือนเมื่อกี้ ให้มาแล้วมี trigger trigger ที่แปลว่าอะไรเขาว่าทีนี้จะรู้ได้ไงว่าจะตอบว่าอะไร ก็ต้องดูโอ๊ยทีนี้ก็ต้องดูก่อนว่า trigger มันแปลว่าอะไรจำให้ได้ไปจำคำศัพท์ก่อนอันดับแรกคำที่ให้ไปทั้งหมดเนี่ย trigger แปลว่าอะไรเกี่ยวกับการกระตุ้น thing to happen happen แปลว่าอะไรเกิดขึ้น กระตุ้นทำให้มันเกิดขึ้น หรือว่าสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้น โอเค ต่อไป มีคำว่าอะไร อันนี้ไปอ่านเองได้ไหมข้ามได้ไหม แต่ช่วยจำคำที่เป็นความหมายภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะว่ามันจะออกนะคะ บอกแล้วนะจำคำศัพท์จำความหมาย แล้วก็ดู keyword ด้วยหยุดชะงัก หยุดคืออะไรล่ะ ก็มีคำศัพท์ที่ใกล้เคียงมีคำว่าอะไร stop นี่ไง stop something completely หยุดทำสิ่งนั้นให้มันแบบไม่ให้เสร็จอะหยุดทำสิ่งนั้นไม่ให้มันเรียบร้อยหรือว่าอะไร complete ไม่ให้มันเรียบร้อยไม่ให้มันเสร็จ ก็คือการหยุดชะงัก หยุดชะงักก็คืออะไร cease หรือ halt ก็ได้ แค่นี้ สลับจำเวลาจำใช่ไหมสมมติหนูจำใช่ไหมหนูก็จำเป็นความหมายก่อน ความหมายภาษาไทยคำว่าความลึกลับคืออะไร mystery mystery ความลึกลับ ความลึกลับคืออะไร something is ทำไม unexplained มันไม่สามารถที่จะทำไม อธิบายหรือว่าบอกได้ ลึกลับ สิ่งที่ลึกลับ mystery อันนี้เลื่อนนะ ขออนุญาตเลื่อนนะ มีคำศัพท์ให้จำอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 21 คำ โอเค ข้ามมา หมวดของคำศัพท์ ขออนุญาตให้ไปจำเองนะจ๊ะ อ่านเองจำเอง โอเค ต่อไปในส่วนของ grammar ใช่ไหม grammar ก็เหมือนเดิมอยู่แล้ว มีคำ มีประโยค มี sentence มาให้ แล้วเขาก็จะเว้นว่างตรงช่องนี้ grammar เราก็จะดูว่า เอ้ย มันต้องเติมหรือมันต้องใส่อะไรลงไปในข้อนี้ใช่ไหม อย่างข้อนี้เขาบอกว่าทำไม Bobby promise to สัญญา promise แปลว่าสัญญา สัญญาอะไร to his best to sorry to dot his best to support his friend during a very difficult time คือแบบ support จะช่วย คือบ๊อบบี้อ่ะสัญญาว่าทำไมจะช่วยเพื่อนจะช่วย support เพื่อนอะในแบบช่วงเวลาที่แบบยากลำบาก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เราต้องเติมอะไร มี make มี do oh sorry มี have มี do มี make มี get เติมอะไรได้มั่ง ข้อนี้มันเป็นสำนวนทำอะไรบางอย่างบางสิ่งแบบทุ่มเทเต็มที่ เพราะฉะนั้นข้อนี้บ๊อบบี้บอกว่าบ๊อบบี้จะทำบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือเพื่อนเขา ข้อนี้เลยตอบข้อ B คือคำว่า do นะคะ อันนี้เป็นสำนวน ข้อนี้มันเป็นสำนวน โอเค ต่อไปสมมุติว่าเป็นข้อนี้ สมมุติว่าเป็นข้อนี้เขาบอกว่าไง There are a lot of อะไรสักอย่าง in the fridge in the fridge แต่ที่แน่ๆคือมันมี milk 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 หมดเลย นม มีแต่นมทั้งหมดเลยทีนี้ เราต้องเอาความรู้เรื่อง uncountable noun uncount แล้ว เพราะว่าอะไรนี่ไง นามนับได้หรือว่านับไม่ได้ นม นมถือเป็นนามนับได้หรือนามนับไม่ได้ นมถือเป็นนามนับได้หรือนับไม่ได้ นมถือเป็นนามที่นับไม่ได้ โอเค นมถือเป็นนามนับไม่ได้ แต่ว่าข้อที่ถูกต้องในหน้านี้คือข้อไหน นมนับไม่ได้แต่ว่าขวดมันสามารถนับได้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไร อ่ะ ขออนุญาตเลื่อนลงไป นมมันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ มันเป็น uncountable noun โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เติม s ให้มัน เพราะว่าถ้ามันเป็นพหูพจน์มันก็จะเป็น milk อยู่ดีใช่ไหม แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยมันมีคำว่า bottle bottle ที่แปลว่าขวดน้ำอยู่ ขวดน้ำอ่ะมันเป็นคำนามนับได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาบอกว่ามันทำไม a lot of มันมีเยอะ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  a lot of แปลว่ามีเยอะ มีเยอะ แปลว่าข้อหนึ่งตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าเราจะมีนมเยอะแบบเติม s ไม่ได้ เพราะเราบอกว่า uncountable noun milk ต้องเป็น milk เฉยๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้ตัดทิ้ง อ่ะ ต่อไป ต้องเป็น choice ที่ต้องมีขวดละ bottle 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 แล้วใช่ไหม ทีนี้มาดูอันไหนที่จะใช้ได้ เราบอกว่า milk มันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องใส่ s ก็ตัด choice ข้อ D ทิ้ง เพราะว่าข้อ D มันเป็น milk ที่เติม s เหลือข้อ B กับข้อ C ใช่ไหม โอเค ทีนี้มาดู a bottle หรือว่า bottles a bottles หรือ bottles บอกว่าอันนี้บอกว่ามีนมหลายขวด เพราะฉะนั้นหลายขวด ขวดสามารถเติม s ได้นะคะ ขวดสามารถเติม s ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C ถ้าเป็น a bottle แปลว่ามี 1 ขวด มีนม 1 ขวด แต่ตรงนี้บอกว่า a lot of มีมากมาย มีหลายขวด เพราะฉะนั้นข้อนี้เราสามารถเติม s ตรง bottle ได้ แต่ว่าคำว่า milk ไม่เติม ใช้คำเดิม ข้อนี้ตอบ C นะคะ bottles of milk Grammar ข้อนี้นะจ๊ะ Which sentence is correct? Which sentence is correct? She put two sugars. Sugars เติม e เติม s ลงไปข้างหลัง ใช่หรือไม่ใช่ Sugar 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 เท่ากับน้ำตาล น้ำตาลเป็นนามนับได้หรือไม่ น้ำตาลเป็นนามนับได้หรือไม่ จริง ๆ แล้วน้ำตาลมันเป็นอะไร มันเป็นคำนามนับไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าในที่นี้ข้อ A อ่ะก็ถูกนะ เพราะว่า sugar ที่เป็นเติม s อ่ะมันคือ sugar ที่เป็นแบบก้อนๆก้อนเล็กๆอย่างเงี้ย ก้อนเล็กๆเงี้ย เราสามารถเรียกว่าเป็น two sugars ก็ได้ บริบทเนี้ยมันมีน้ำตาลที่เป็นก้อนที่เขาใช้อยู่ เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจว่าโอเค ถ้าใส่น้ำตาลไป 2 คือ 2 ก้อน 2 ก้อนเล็กๆ อันนั้น ข้อ B ที่เขาบอกว่า two spoons two spoon ใส่ไปได้เท่าไหร่ 2 2 ช้อน ใส่น้ำตาลไป 2 ช้อนแล้ว spoon ก็เติม s ถูกต้อง เพราะว่า spoon มันนับได้ใช่ไหม มันต้องกี่ช้อน ถ้า spoon เดียวก็1 1ไม่ต้องเติม s แต่อันนี้มันมี 2 มันก็เติม s แล้วก็ sugar spoon ก็มารองรับ sugar ด้วย เพราะว่า sugar มันเป็นคำนามนับไม่ได้ มันต้องมีของมารองรับ ข้อ C ตัดทิ้ง two อะไร sugar เฉยๆไม่ได้ ไม่มี s สมมุติว่าข้อนี้เขาถามว่า Could you lend me money until the end of the week? คุณน่ะจะให้ฉันยืมเงินจนถึงแบบว่าอะไรอะสิ้นอาทิตย์อะเขาเรียกว่าไงจะให้ยืมเงินจนแบบหมดอาทิตย์นี้ได้ไหมอะสิ้นอาทิตย์เนี้ยหมดอาทิตย์เนี้ยได้ไหมอะเราจะใช้คำว่าอะไรดีตรงนี้เติมว่าอะไรดี มี some มี many มี much มี any some เอาไว้ใช้บอกกับจำนวนบางจำนวนบาง มีบ้างแต่ไม่ได้มีเยอะ มีแบบ some some มีนิดหน่อย เพราะฉะนั้นข้อนี้มันจริงๆมันต้องตอบข้อ A ก็คือคำว่า some สิ่งของเราสามารถใช้ some หรือ any ก็ได้ แต่ว่า some เนี่ยจะให้ความรู้สึกแบบว่าสุภาพมากกว่าดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็มันเหมือนเราคาดหวังตั้งแต่แรกแล้วว่าคำตอบมันน่าจะต้องเป็นบวกก็คือที่เราถามแบบเนี้ย Could you lend me คือขอให้เขายืมอะไรนะ ขอยืมตังค์แล้วอ่ะมันมีความหมายว่าเขาน่าจะให้เรามากกว่าเชิงบวก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็น some ตอบ A จ้ะ ต่อไป สิ่งที่อยากให้ไปจำอันนี้คือต้องไปจำเองเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ grammar grammar ในเรื่องของอะไร เรื่องของ make make ใช้ยังไง make do get have many much oh sorry many some any ใช้ยังไงโบกี้ไลออนบอกว่าไง
อาจจะเพียงครา เข้าใจเธอแค่บางหน้า
คือตาไม่ไหวแล้ว อาจจะเข้าใจแค่บางหน้าไม่เป็นไรแต่ขอให้เข้าใจสักนิดนึงก็ยังดีนะจ๊ะ ต่อไปเป็นเรื่องของ error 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 error. I need to make my laundry today because I don't have any clean clothes. ฉันเนี่ยต้องการที่จะแบบว่าทำไมอะไรผ้า laundry ทำความสะอาดแล้วซักผ้าแล้ว เพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรที่จะใส่แล้วอ่ะคำว่าคำไหนในนี้ที่ผิด เขาถามว่าคำไหนในนี้ที่ผิด grammar error คือคำที่ผิดใช่ไหมทีนี้มาดู I need to make my laundry today because I don't have any clean clothes. ในข้อนี้คำว่า make เป็นคำที่ผิด ในข้อนี้คำว่า make เป็นคำที่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้น เราสามารถเลือกข้อนี้เลย สมมติข้อ A make A บอกว่า make ปุ๊บวงกาไปกาในข้อสอบเลย ว่าคำว่า make ผิด เพราะว่าเราจะทำเสื้อผ้าได้ไหม เราไม่ได้ทำเสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้ามันทำเสร็จแล้ว make คือการทำขึ้นมาใช่ไหม แต่ว่าเราจะเอาผ้าไปซักนี่ใช่ไหมคำว่าซักที่ถูกต้องคืออะไร Do my laundry or do หรือคำว่า wash ใช้ do หรือ wash ได้ถ้าในนี้สามารถเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนเป็น do หรือ wash ได้แต่ว่าไม่สามารถใช้เป็น make ได้เพราะว่า make คือการแบบว่าทำขึ้นมา grammar อีกข้อหนึ่งนะคะ Bo doesn't have many time to finish her project, so she gets nervous. คือมีคำว่าอะไร doesn't Bo doesn't ถูกยัง Bo doesn't ถูกยัง Bo ใช้ doesn't โอเค ถูกละ ข้างหน้า have many time many time ไม่มีเวลามากจริงหรือเปล่า many times many time time ในที่นี้มันไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ มันแค่ว่า เฮ้ย ไม่มีเวลาแล้วที่จะทำให้งานหรือว่าโปรเจกต์ของเธอเนี่ยเสร็จ time มันคือเวลา เวลามันเป็นคำนามที่นับไม่ได้ uncountable noun เพราะฉะนั้นคำนามที่นับไม่ได้เนี่ย เราจะใช้อะไร much แทน many เพราะเราบอกว่าอะไร จดตัวนี้ไปเลยนะจ๋า much เอาไว้ใช้กับคำนามนับไม่ได้ ส่วน many ใช้กับคำนามนับได้ ในที่เนี้ย time ในที่เนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ เพราะมันบอกว่าไม่มีเวลาแล้วเท่าไหร่ล่ะ เวลาเท่าไหร่ ในที่เนี้ยเวลาเนี้ยมันคือนามนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้างหน้าต้องเป็นคำว่า much กาข้อนี้ไปเลยจ้า ต่อไปจะเป็น essay essay เรื่องของ my Mother's Day ให้ไปเขียนเรื่องมาโดยที่มีหัวข้อดังต่อไปนี้คือข้อที่ 1 When is Mother Day? Why is Mother Day important? สำคัญ สำคัญ ทำไมวันแม่ถึงสำคัญ ข้อ 3 What is your mother personality like? คือแบบ personality คือแบบรูปร่างลักษณะภายนอกของแม่เนี่ยลักษณะเป็นยังไง ข้อที่ 4 number 4 What does your mother do for you? What does your mother do for you? คุณแม่น่ะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง แล้วก็ number 5 How do you feel about your mother? คุณรู้สึกอย่างไร feel คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับ mother เกี่ยวกับแม่ ทีนี้เวลาที่ตอบข้อสอบ เนื่องจากรอบที่แล้วเนี่ยอาจจะมีบางคนเนี่ยตอบแล้วก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าหนูอาจจะเห็นเป็นข้อแบบนี้ใช่ไหม แต่ความจริงแล้วไม่ได้ให้ตอบเป็นข้อหมายถึงว่า number one ตอบอะไร number two ตอบอะไร number three ตอบอะไร ให้เขียนเป็น essay essay คือเรื่อง เพราะฉะนั้นเอาคำถามเนี่ยแต่ว่าเรามาเขียนเป็นเรื่องโดยที่เรื่องเราเนี่ยมีคำตอบของทั้ง 5คำถาม ถ้าหนูตอบมาแล้วมีหมดทั้ง 5คำตอบในนี้ก็ได้ 5 คะแนน แล้วก็ต้องเขียนอย่างต่ำ100 คำด้วย แต่ถ้าสมมติว่าจะตอบเป็นข้อมาก็ได้ แต่ว่า Teacher ก็จะนับคำในนั้นว่ามันครบหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าไม่ครบก็ได้คะแนนไล่เลี่ยลงมาตามนั้น คือให้เข้าใจตรงกันว่าเราต้องเขียนเป็นเรื่องนะ เรื่องยาวๆนะ ไม่ใช่ว่าข้อ 1 number one ANS ANS ตอบอะไร number two ANS ตอบอะไร ไม่ใช่ ให้เขียนเป็นเรื่อง โอเคนะคะ หมดแล้ววันนี้ขอให้ทุกคนนะคะ สอบผ่านไม่ใช่ ถ้าไม่อ่านนะ มันจะเป็นแบบอยู่ในห้องแล้วแบบ โอ๊ย บอกให้อ่าน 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 สี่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 อยู่งี้ ช่วยหน่อย ช่วยกันอ่าน ช่วยกันอะไร ช่วยกันจำนิดนึง เพราะว่าแบบเอามาแล้วนี่หน้าแบบสมมุติว่าถ้าอ่านไปนะหน้าก็จะแบบพอเปิดข้อสอบไปแล้วมันจะแบบทำได้ แต่ถ้าไม่อ่านไปมันจะเป็นอีกแบบนึงแบบ เพราะฉะนั้นอ่านไปนิดนึงเนาะไม่ต้องแบบว่าให้ลำบากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนักนะจ๊ะ โอเคไหม โอเค ขอให้สอบผ่านนะคะ ขอให้สอบผ่านทุกคนนะ แล้วก็ทำแบบตั้งใจ ตั้งใจก่อน อย่าเพิ่งบอกว่าทำไม่ได้ มันทำได้ จริงๆ เชื่อเชื่อ แต่ว่าถ้าตอนนี้ยังไม่อ่านนะคะ ก็อาจจะยังนะ ตามรูปเลย โอเค วันนี้ไปละ แค่นี้ อย่าลืมไปอ่านคำศัพท์ แล้วก็จำคำศัพท์ด้วยนะจ๊ะ โอเคไหมโอ๊ย อาจจะต้องไปพักผ่อนละ เพราะว่าเจ็บคอสุดๆ บ๊ายบาย